ใครหาอัลติสสีเทาดำอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ เหลือในสต็อกคันเดียวเท่านั้นนะสำหรับสีนี้นะคะ เป็นตัว 1.6G ปี 2019 รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ไฟหน้าขาวๆ สวยๆ เป็นแบบ multi-reflector ยางปี 2022 วิ่งใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานกุญแจสำรองครบ ราคาค่าตัวเพียง 419,000 บาทเท่านั้นเองนะ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79%นะ ใครสนใจหาอัลติสสีนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสบอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับนัทเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถเข้าใหม่สีเทาดำสีหายากหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกันนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์100%นะคะ กับตัวอัลติส 1.6G ปี 2019 นะคะ คันนี้ได้สีหายากแล้วก็ได้ปีใหม่ด้วยนะ ใครสนใจหารถสวยๆไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,200 บาทเท่านั้นนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ราคาค่าตัวถูกด้วยนะคะ 419,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้เบอร์โทร 098 260 9587 นัดเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เอาไปวิ่งใช้งานได้อีกเป็น 10-20 ปีเลยนะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะ อึดถึกและทนมากๆนะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูก แล้วก็ศูนย์บริการเนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศด้วยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกป้ายทะเบียนนี้นะคะ 8กไก่วแหวน 6319 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นรถโฉมไม่ได้ change นะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียม 2 เส้นนะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม พวกสันเหลี่ยมคมนะคะ ตรงฝากระโปรงนะ มีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆ มาพร้อมกับไฟ daytime ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ หรือว่าสันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะกระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางนะคะ เป็นยางขอบ 16 นิ้วนะคันนี้ยางปี 2022 เลยนะคะ ยางปีใหม่วิ่งใช้งานอีกยาวๆนะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะมาร์คแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นเด่นชัดหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สีเทาดำนะคะ เป็นสีที่หายากมากๆนะ แล้วตอนนี้มีในสต็อกแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ ใครสนใจหรือว่าตามหารถสีนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ให้สิทธิ์คนจองก่อนเท่านั้นนะลูกค้าใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่ารถสีนี้นะมาไวไปไวแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถเลยผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลยนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคันนี้เป็นกุญแจรีโมทหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะ มีตัวรับสัญญาณมาให้นะคะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคันนี้เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ แอร์กลมๆ หมุนได้ 360 องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า เลขไมล์นะคะ 126,000 โล ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะ ประวัติศูนย์100%นะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนศูนย์ตลอดนะ ลูกค้าเช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะสำหรับเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับ เป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ระบบการลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วนตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจไม่มีรอยฉีกรอยขาดเบาะไม่มีช้ำนะคะ เบาะหนังดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆ ด้วยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 บาทเท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวด ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบาย กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มาพร้อมกับที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังอีก 2 รูนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย สภาพสวยๆนะ ใครสนใจ หารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้นัดแนะนำเลยนะคะ สีเทาดำสีหายากนะ อัลติส 1.6G ปี 19 นะคะ เป็นโฉม 19 ต้นปีโฉมไม่ได้ change อยู่นะคะสำหรับคันนี้ 419,000 บาทเท่านั้นนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยนะคะ ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 8กไก่วแหวน 6319 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหลังจะเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นชัดเจนเลย มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างๆบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้มีติดอยู่ชัดเจน พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ คือเดิมๆเลย หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน โครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ตัวคานด้านหลังตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ หรือว่าหัวน็อตด้านบนนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านล่าง ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยลูกค้า รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 098 260 9587 นัดเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ อัลติสสีเทาดำเหลืออยู่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ห้ามพลาดเลยลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรอยกิ้มเลยนะ บอกเลยว่าสภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ รถปี 2019 เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ภายในสวยๆนะคะ ไม่มีช้ำเลยคันนี้ รถหน่วยงานมือเดียวกระจกเดิมทุกบานนะคะ ลูกค้าโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบเลยนะนี่ สวยมากนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังใครสนใจหรือว่าหาอัลติสสีนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะ ตอนนี้ในสต็อกเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ ได้ติดต่อมาหานัดได้นะ ไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ คานด้านหน้าตัวรถเดิมๆเลย ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หรือว่าคานหน้ารถด้านในนะ part อะไรนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ คานตรงๆนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบนะคะ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ ซีลหน้าห้องเครื่องเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเม็ดอาร์ตเบลโชคมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตแก้มด้านข้างเดิมๆหรือว่าด้านในเนี่ยไม่มีขยับเขยื้อนเลยหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่แล้วก็สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคันนี้สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะอัลติส 1.6G ปี 2019 นะคะ สีเทาดำ เหลือคันเดียวเท่านั้นนะ ราคาค่าตัวถือว่าไม่แรงนะ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี 2019 แล้วก็ได้สีหายากไปใช้งานกันเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7,200 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79%นะคะผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลย แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทรตามหน้าจอนะคะ 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ